นี่คือถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวิ่งหาดใหญ่สู่ธรรมชาติครั้งที่ สิบเก้า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ เทศบาลนครหาดใหญ่ เทศบาลเมืองคอหงส์ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และชมรมวิ่งหาดใหญ่ ร่วมกันจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ในปีนี้แบ่งประเภทการแข่งขันไว้ สี่ ประเภท คือ ฮาฟมาราธอน ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร ฟันรัน สี่ กิโลเมตร และประเภทครอบครัว สี่ กิโลเมตร โดยปล่อยตัวจากศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรวุฒิ วิสุทธิเมธางกูล รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์กล่าวว่า วิ่งหาดใหญ่สู่ธรรมชาติ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายและสนับสนุนให้ผู้คนดูแลสุขภาพของตัวเองแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเมื่อปีที่ผ่านมามีนักวิ่งเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คน เป็นชาวไทย สองพันสี่ คน และชาวต่างชาติ ห้าร้อยห้าสิบแปด คน วิ่งหาดใหญ่สู่ธรรมชาติจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ชิงถ้วยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานถ้วยรางวัลให้ในครั้งที่สามจวบจนปัจจุบัน ผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและเส้นทางการวิ่งได้ที่ งานพัฒนากีฬากองกิจการนักศึกษา หรืองานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสมัครเข้าแข่งขันล่วงหน้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนเจอร์รัน ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพ ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน